สวัสดีครับผมขณะนี้เพื่อนๆกำลังอยู่ในรายการคุยกันวันละตัวนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมก็มาคุยกัน สามตัวรายการคุยกันวันละตัวนะครับผมแต่วันนี้จัดไปสามตัวนะครับ นะ ก็จะมี BLC มี ONE แล้วก็มี อ่า ITTHI นะครับผม อ่า สามตัวนี้นะครับผมอ่ะมาเริ่มกันที่ BLC กันนะครับผมเนาะ ก็อ่าเห็นเส้น trend line สีดำนี้ไหมครับอ่าที่ผมตีกดลงมานะครับผม นี่คือรันเวย์ที่เขา sideway down ลงมานะครับ ส่วนเห็นเส้นสีฟ้านี่ไหม นี่คือรันเวย์ที่เขากำลัง sideway up นะครับ อืม นะ คือปัจจุบันเขาอยู่ที่โซนหนึ่งนะครับผม สิ่งที่เขาต้องทำก็ขึ้นไปโซนสองนะครับสำหรับอ่า BLC เนาะ ก็ จากที่ผมแกะดูก็จะเป็น A B C คือเขาเป็นหุ้นใหม่นะตัวนี้นะครับแล้วก็ดิ่งลงมาเลยกำลังปรับฐานแหละนะครับ A B C นะ อันนี้ก็จะเป็น ซิกแซกลงมานะครับเป็น correction นะครับ A B C อยู่ในรูปแบบของ ซิกแซก นะครับผม ถ้า sideway ออกข้างมาอย่างนี้นะครับผม เดี๋ยวนะ ก็แทงว่าเป็น last x wave นะครับผม นะ กลุ่มแรกกลุ่มแรกนี้ก็เป็น zigzag แล้วนะครับผม อ่า ส่วน x อะไรเนี่ยเดี๋ยวต้องตามมันอีกทีหนึ่งนะครับ อืม นะ เดี๋ยวต้องตามอีกทีหนึ่ง สำหรับ BLC นะครับ ส่วน แนวรับแนวต้านนะครับบริบทของเขาคือเราสรุปได้เลยว่าตอนนี้เขากำลัง ปรับฐานอยู่นะครับผมเนาะ อ่า นะครับไซเวย์ออกข้างอย่างนี้ก็แทงเป็น last x wave zigzag แล้วหนึ่งเด้งขึ้นมาทำขึ้น x นะครับผม นะแล้วเราค่อยมาเฝ้ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าเขาจะฟอร์มเป็น pattern อะไรจะเป็น zigzag หรือว่า correction flat หรือว่าจะเป็นอ่า triangle เลยนะครับ นะ เขาเพิ่งผ่านโซน overbought มานะครับผม ตอนนี้กำลังมุ่งหน้าลงไปทำโซน oversold นะครับผม ราคาที่เขาอยู่ตอนนี้นะครับผมแถวๆสี่บาทหกสิบสองตังค์สี่บาทหกสิบตังค์บริเวณนี้คือเป็นแนวรับนะ อ่าซูมเข้ามานะครับ ซูมเข้ามา เนี่ย ตรงนี้ทีหนึ่งละนะหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับผมอ่า สี่ครั้งแล้วนะ ครั้งนี้ครั้งที่ห้า แล้วก็มารอดูว่าจะรับได้ไหมรอบนี้นะครับผมอืม ส่วนตัวผมนี่ มองว่าเหมือนจะรับไม่ได้ยังไงไม่รู้ <laughs> นะ อาจจะมีการย่ออีกสักครั้งหนึ่งนะครับลงมาแถวๆอ่า สี่บาทสามสิบแปดตังค์นะครับ อืมเอาเป็นสี สีอะไรดี สีเหลืองมองไม่เห็นอีกเป็นสีดำแล้วกัน สีดำนี่คือวัดจากเส้นฟีโบนะอ่า แล้วก็ฟีโบแถวๆอ่า แถวๆเจ็ดสิบเอ็ด เอ้ย เจ็ดสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ศูนย์จุดเจ็ดแปดหก เนี่ย ก็แถวๆนี้แหละแถวๆสี่บาทนี่แหละนะครับผมอืม นะ ก็ถือว่ามีนัยยะนะครับผมวัดจากฟีโบก็เนาะอ่า เพราะฉะนั้นนะครับผม คือ ผมมองว่านะสำหรับ BLC เนี่ย ผมมองว่าเขาอาจจะลงมาวัดแถวๆขึ้น เอ่อแถวๆสี่บาทสามสิบแปดตังค์แถวๆนี้นะครับ อืม มีความเป็นไปได้นะ นะครับถ้าสี่บาทหกสิบตังค์รับไม่ได้แล้วก็นะครับ แนวรับตรงนี้บริเวณสี่บาทหกสิบตังค์เนี่ย มีนัยยะนะครับผมแต่ถ้าหลุดนี้ก็คือ น่าจะลงมาแถวๆสี่บาทสามสิบแปดตังค์เลยนะครับผมเนาะ อืม RSI ก็ไม่สวย เอ็ม เอ ซี ดี ก็ไม่สวยนะครับผม นะ ภารกิจของเขาก็คือแนวต้านแรกก็คือ สี่บาทเก้าสิบหก ตังค์ แล้วก็ ห้าบาทหกสิบ ตังค์นะครับ สำหรับ BLC เออ มาลุ้นกันมาจะรับอยู่หรือเปล่า แต่ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ภาพรวมของเขาก็คือเขามีการยกโลนะครับ ยกโล อันนี้ก็ยังถือว่ายกโลอยู่ ย่อมา สี่บาทสามสิบแปด ตังค์ก็ยังยกโลอยู่นะครับ อืม ก็ยังคงยกโลอยู่ เพราะว่าเขาก็ต้องทำอีก เนี่ย เป็น A B C นะครับ หรือเขาอาจจะทำเป็น Triangle เขาอาจจะไม่ลงมาก็ได้นะ อันนี้คือ อันนี้ผมไกลไว้เฉยๆ ก็ประมาณนี้นะครับ BLC ต้องตาม ตัวนี้ต้องตามนะ สำหรับคนยังไม่มีของนะครับผม ผมให้เล็งตรงนี้เลยนะ ผมให้เล็งกรอบนี้เลย เนี่ย เนี่ย ถ้าลงมาก็เก็บครับ เนาะ แล้วก็เฝ้าดูแพทเทิร์นเขาไปเรื่อยๆ สำหรับ BLC นะครับ ก็ประมาณนี้ อืม สำหรับคนยังไม่มีของให้เฝ้าดูก่อน สำหรับคนมีของก็ปล่อยให้เขาทำแพทเทิร์นจบซะก่อนเนาะ แล้วค่อยมาตามมันอีกทีหนึ่ง ดูว่าเขาจะทำ low ใหม่ไหม หรือจะยก low ไปเลย ไปแถว สี่บาทเก้าสิบหก ห้าบาทหกสิบ ตังค์เลยเนาะ ก็เดี๋ยวค่อยตามกันอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าแบบแนวต้านแถวห้าบาทหกสิบ ตังค์ไม่ผ่านแล้วมันบีบอัดขึ้นไปเรื่อยๆ ก็อาจจะเป็น ascending triangle นะครับ แล้วเราก็มาตามกันอีกทีหนึ่งนะ โอเค ไปตัวต่อไปครับ one the one โอ้ย เดี๋ยวถอยกราฟออกมาก่อน ตัวนี้เป็น part ที่สองนะครับ อืม อ่า the one คลิปที่แล้วนี่ผมไม่แน่ใจว่าผมพูด อ่า ไป ไปถึงไหนบ้างเนาะ เออ อ่ะ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวมาเรียบเรียงความจำใหม่ก่อน อ่ะ คราวที่แล้วนะครับผม คือผมทำให้เพื่อนๆเนี่ยได้เห็นว่าเออ The One เนี่ยนะครับผม เขามีการ sideway down อันนี้คือกรอบ sideway down ของผมที่ทำมานะครับผม โซนหนึ่งดูตรงเมาส์ผมนะ โซนหนึ่งโซนสองโซนสามนะครับผม คือก่อนหน้าเนี่ยเขาอยู่ในกรอบโซนสองนะครับผมก็คือกรอบสีเหลืองตรงนี้นะครับผม นะ ก็ ผมให้แนวต้านนะครับ ไว้แถวแถว สี่บาทห้าสิบหกตังค์อ่ะขึ้นมาชนแล้วนะ มีฉลับนิดนึงนะครับผมขึ้นมาชนแล้ว เออ คราวที่แล้วผมบอกว่าเอออย่างน้อยๆเขาก็มีการยกโลนะ อันนี้โลหนึ่งโลสอง นะครับ ถ้าราคาปัจจุบันของเขา แถวสี่บาทสามสิบสองตังค์ นะครับผมไม่ไม่หลุดจากนี้แล้วยกไป อันนี้ก็จะเป็นโลสามนะครับ อืม แต่ทั้งนั้นทั้งนี้แนวรับแถวๆสาม สามบาทเก้าสิบแปดตังค์เนี่ย แนวรับตรงนี้เนี่ย ถือว่ามีนัยยะแล้วนะครับผม อืม ถือว่าเป็นแนวรับที่ค่อนข้างที่จะแข็งแรงแล้ว RSI นะครับผมยกโลทำ Bullish Divergence นะครับผม ปัจจุบันก็ทำ Hidden Divergence ต่อนะครับ สวยนะ ได้อยู่นะ สี่บาทห้าสิบหกตังค์แนวต้านที่เราให้ไว้นะครับผม เหมือนจะ ได้รับการพิสูจน์มารอบหนึ่งแล้วนะครับผม อ่า เดี๋ยวผมจะให้แนวต้านต่อไป ก็ ห้าบาท สิบตังค์นะครับผม นะ ถ้าขึ้นมานี่เขาจะเข้าไปโซนที่สาม อ่า โซนที่สามก็คือเป็นการ sideway down โซนที่สามขึ้นมา และทะลุผ่านเห็นเส้น อี เอ็ม เอ ไหมครับ เส้นสีแดงนะครับผม ตรงนี้คือเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย นะครับผม ถ้าวันนะครับผม อ่า ขึ้นไปยืนบนเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย ได้ เข้าไปอยู่ในโซนสามได้นะครับ โซนสีเขียวเนี่ย นั่นก็ กำลังจะบอกว่า เขากำลังจะกลับตัวนะครับผม อืม นะ คือถ้าขึ้นแบบยืนได้นิ่งๆ แล้วก็คือกลับตัวแน่ๆ เพราะว่าขึ้นไปยืนอยู่บนเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย นั่นเองนะครับผม เส้น อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า เส้นสีน้ำเงินตอนนี้มา support แล้วนะครับ สวยมีสิทธิ์ลุ้นกลับตัว อยู่นะครับผมตัวนี้ สัญญาณที่เอ่อสัญญาณแรกคือ RSI ทำ bullish Divergence นะครับ RSI ยกโลขึ้นในขณะที่ราคามันไหลลงมาเนาะสัญญาณที่สองนะครับผมเขามีการยกโลเนี่ยโลหนึ่งโลสองเนี่ย อันนี้จะเป็นโลสามแล้วเนี่ยนะ และถ้าเขาขึ้นไปขึ้นไปยืนอยู่บนเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อยได้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นอีกสัญญาณหนึ่งนะที่ กำลังจะบอกว่า วันเนี่ยกลับตัวนะครับ อืม อ่ะก็มาลุ้นกันนะครับผมว่าแนวต้าน สี่บาทห้าสิบหก ตังค์แนวต้านแรกเนี่ยจะทะลุได้ไหมในอาทิตย์หน้านะครับผม ถ้าทะลุได้จะผ่านเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย ขึ้นไปวัดแนวต้าน ห้าบาทสิบ ตังค์ไหมนะครับผม ซึ่งผมมองว่ามีโอกาสนะครับ สำหรับ วันนะครับ นะ ไปตัวต่อไป ITTHI อ่ะ ตัวนี้ ตัวนี้ ผมมาแชร์ คือผมมองว่าเขาทำ Cup and Handle นะครับผม ถ้วยแล้วก็ ที่จับของเขานะ อ่ะ ยังไง ถ้วยและที่จับยังไงนะครับผม เนี่ยเนี่ยดูผมวาดให้ดู เนี่ย มันเป็น เป็น มันเป็น pattern basic นะ เนี่ย อันนี้คือก้นถ้วยนะ อันนี้ขึ้นไปใช่ไหม อ่า อันนี้คือหูจับไง เออ เนี่ย หูจับนะครับ อันนี้คือ cup and handle นะ คือมันจะมีแบบ cup and handle แบบคว่ำลงมา คว่ำลงมาก็คือมันจะลง อันนี้ก็คือมัน แก้วคือมัน มันเงยขึ้นไปก็คือทิศทางเนี่ยมันควรที่จะขึ้นนะครับ อันนี้เห็นภาพแล้วนะ อันนี้ผมจะลบออกแล้ว เออ นะ นะครับผม เพราะฉะนั้นนะครับผม ผมมองว่า อ่า ITTHI เนี่ย ถ้าเขาทำ pattern cup and handle ตรงนี้นะครับผม เราต้องมองไปต่อนะครับ เราต้องมองไปต่อนะ อืม เราต้องมองไปต่อ เพราะฉะนั้นแนวต้านอยู่ที่สองบาทเจ็ดสิบตังค์ สามบาทสิบตังค์ แล้วก็สามบาทห้าสิบตังค์นะครับผม อืม อ่า แนวรับอยู่ที่แถวๆสองบาทนะครับ ถ้าหลุดนี่ตัดขาดทุนนะครับผม ไม่สวยและทำโลใหม่ด้วยนะ อันนี้คือเขาอุตส่าห์ยกโลแล้วเนี่ย นะ อาทิตย์หน้าต้องกลับหัวแล้วขึ้นไปแล้วนะ ไปวัดแนวต้านแถวๆสองบาทเจ็ดสิบตังค์นะครับถึงจะสวยนะ อย่ายึกยักยึกยักลงมาเด็ดขาดนะครับผม <laughs> ถ้ายึกยักยึกยักลงมานี่เสียวนะครับผมอ่า สำหรับคนไม่มีของก็อยากเข้าไปวัดก็ได้นะครับถ้าชอบหุ้นตัวนี้จริงๆถ้าเชื่อมั่นใน pattern Cup and Handle นะครับผม ก็ เข้าไปตรงนี้ก็ราคาอยู่ที่สองบาทยี่สิบสองตังค์เนาะ อ่าแนวต้านแรกก็สองบาทเจ็ดสิบนะครับผมสามบาทสิบตังค์แล้วก็สามบาทห้าสิบตังค์ ถัดไปจุดตัดขาดทุนก็อยู่ที่สองบาท อืม นะครับผม แต่ตอนนี้ RSI มันไม่ค่อยสวยนะดิ เนี่ย RSI เขาทำเป็น bearish เออ เอ้า เนี่ย RSI เขาทำเป็น bearish นะครับ bearish จ๋าเลย รอให้เขาพักตัวสักหน่อยก่อนก็ได้นะครับผมเขาอาจจะซึมๆลงมาแถวๆสองบาทแล้วค่อยหาจังหวะเข้าอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับผมแต่ทั้งนั้นทั้งนี้ห้ามหลุดสองบาทนะครับถ้าหลุดสองบาทนี้ก็คือ ทำโลใหม่ไม่สวยแล้ว นะครับ แต่ ITTHI เนี่ยมันมันจะสวยกว่าตัวที่ BLC อยู่ ตรงที่ สังเกตเห็นเส้นสีแดงตรงนี้ไหม โดยที่มันเป็นหุ้นใหม่นะครับผมเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อยนี่มันเพิ่งปรากฏ แต่ปรากฏขึ้นมาก็เห็นได้ว่าเส้น อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า สีน้ำเงินแล้วก็เส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย support เขาอยู่นะครับ แล้วก็ทำ pattern Cup and Handle นะครับผมนะเพราะฉะนั้นตัวนี้ต้องมองไปต่อนะครับผม มองไปต่อผมมองไปต่อนะครับอาจจะมีซึมอยู่ในกรอบสีฟ้านี่แหละนะครับผมนะ แต่ยังไงซะ ผมก็ยังคงมองไปต่อนะก็ขอเข้ามาได้นะครับสามตัวนี้ให้อัปเดตต่อก็ขอเข้ามาได้เดี๋ยวอัปเดตต่อนะครับมาตามดูว่า Cup and Handle เนี่ย จะเป็นไปอย่างที่ผมแทงไว้ไหมนะครับ โอเคสิ่งที่ผมกำลังพูดคุยและก็นำเสนออยู่นี้นะครับผมนี่เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นผมไม่ได้ชี้นำหรือแนะนำเพื่อนนั้นซื้อขายหุ้น สามตัวนี้แต่อย่างใดนะครับผมการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุนด้วยนะครับ สำหรับผู้คนไหนนะครับผมที่เข้ามาชมคลิปเนาะแล้วก็กำลังตามหุ้นอยู่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นสามตัวนี้หรือตัวอื่นก็สามารถโพสต์ชื่อหุ้นใต้คลิปได้ผมจะได้นำหุ้นตัวนั้นมาเปิดกราฟมาแชร์ไอเดียแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันอย่างนี้นะครับเราจะได้อยู่ในตลาดตรงนี้ไปด้วยกันนานๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบไปเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวีดัสสวัสดี <coughs> ครับผมโอ้เจ็บคอนะ อากาศก็เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนนะครับผมฝุ่นก็เยอะอ่ะยังไงก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับผมสวัสดีสวัสดีครับ